ตลาดล่างอัปเกรด ลงคลิปความยาวประมาณ 2 นาที พร้อมทีคำบรรยาย คุณทำให้การท่องเที่ยวไทยเสียชื่อเสียง ไปเที่ยวพัทยาโดนคนของคนเรือนี้ ด่าหยาบคายมาก ไล่นักท่องเที่ยวอีก บนเรือมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 23 คน จนมีคนเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมาก ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ติดต่อคนโพสต์ทราบว่าได้เดินทางกลับ กรุงเทพมหานคร แล้ว ต่อมาวันนี้ 13 พฤษภาคม 68 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกาะล้าน เมืองพัทยา เพื่อพบกับนางกาญจนาหรือเจ๊น้อง พนักงานประจำเรือบริษัทเกาะล้านรีแล็กและเป็นคนที่อยู่ในคลิปดังกล่าว นางธาริษาเล่าว่าวันเกิดเหตุน่าจะประมาณบ่าย 2หรือ 3 วันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่ตนเองให้บริการนักท่องเที่ยวดำน้ำดูปะการังที่บริเวณเกาะสาก ซึ่งเรือจะจอดที่บริเวณนี้ประจำส่วนคู่กรณีเป็นเรืออีกลำที่มาจอดเทียบ เพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาที่เรือเราเพื่อดำน้ำดูปะการังจริงๆ แล้วมีเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวลำเขาใส่ชูชีพของบริษัทเราก็เลยบอกให้นักท่องเที่ยวเขาถอด ซึ่งตนเองเป็นคนพูดเสียงดังอยู่แล้ว และยิ่งต้องพูดคุยกับนักท่องเที่ยวจีนก็ต้องเสียงดัง แต่เรื่องที่เกิดขึ้นในคลิปเกิดจากตนเองฟังภาษาจีนออกเขาพูดกับนักท่องเที่ยว เขาให้ระวังของมีค่าเก็บให้ดีจะถูกขโมย โดยตนฟังแล้วเหมือนเขาว่าพวกตนจะขโมยของมันเลยเกิดอารมณ์ขึ้นมา ซึ่งตนเองก็ยอมรับผิดที่พูดจาไม่ดี แต่มันอดกลั้นไม่ไหวเลยอารมณ์ขึ้นมา นางกาญจนาพูดอีกว่าตนเองทำงานมากกว่า 20 ปี ดูแลนักท่องเที่ยวมาก็เยอะแต่ไม่เคยเจอแบบนี้ และนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการก็ไม่เคยของหาย ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย ส่วนที่ใช้วาจาไม่ดีก็ยอมรับและขอโทษ นายคณิตตัวแทนบริษัทเปิดเผยว่าทางบริษัทดำเนินกิจการมากกว่า 20 ปี ไม่เคยมีเหตุการณ์ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวสูญหายเลย ส่วนทรัพย์ของนักท่องเที่ยวที่ตกทะเล หรือเป็นมือถือหากตรวจสอบจาก GPS พบว่าอยู่บริเวณที่ดำน้ำก็จะให้พนักงานของบริษัทดำลงไปหาให้ ส่วนเรื่องดังกล่าวตนเองในฐานะตัวแทนบริษัท ก็ขอโทษที่ทางพนักงานบริษัทใช้วาจาไม่ดี และขอโทษที่ทำให้เสื่อมเสีย แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตัวพนักงานเหมือนกัน อยากให้ทุกคนให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ส่วนเรื่องดังกล่าวทางเมืองพัทยาได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว และได้ให้ทางนางกาญจนาตันเจริญมาให้ถ้อยคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เจ้าหน้าที่แขวงเกาะล้าน เมืองพัทยา เพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
อดไว้เลย
จอดรอรับลูกค้าเลย
ใช่จอด
การ
ลูกค้าจากเกาะล้าน
ดำน้ำนี่คือก็อ๋อจอดแล้วก็ให้ลูกค้ามาลงเรือเรา
ใช่ค่ะใช่
ใช่เราจะมีดำน้ำแต่เรื่องเหตุการณ์เนี่ยเรือของเขาเนี่ยเป็นเรือจากนอก
อ๋อ นอก
ที่ซึ่งเข้ามาเทียบกับเรือเรา
เรา
อ่า
และพื้นที่ตรงนั้นน่ะเราต้องเป็นพื้นที่ที่ไว้สำหรับลูกค้าที่จะขับเจ็ตสกีและ banana boat มันต้องเดินผ่านเรือของเขา
อืม
ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็เหตุการณ์เดี๋ยวให้คุณป้าเขาเล่าต่อได้เลย
เหตุการณ์ก็คือว่าเราพาลูกค้าข้ามไปใช่ไหมแล้วเขาก็พูดขึ้นว่าเขาบอกกับลูกค้าว่าให้เก็บของเอาไปไว้ข้างบนกลัวขโมยพวกเราจะไปขโมยของของเขาอันนี้หนูก็ขึ้นคือว่าทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าถ้าลูกค้าเขาพูดเขาฟังรู้เรื่องเขาจะคิดยังไงว่าทางเราเป็นขโมยเหรอ
คือเดิมที
เขาพูดเป็นเขาพูดเป็นภาษาอะไร
เขาพูดเป็นภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนอ๋อ
เขาพูดภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ใช้ล่ามแล้วก็มาพูดอีกรอบคุณป้าก็เลยบอกว่า
ใช่ อ่า อ่าฮะ
บนเรือเนี่ยไม่มีการขโมยหรอกตัวเองก็เก็บของของตัวเองไว้เพราะเรือของตัวเองก็จะมีพนักงานเรือหนึ่งคนแล้วก็
อืม
อ่า
กัปตันเรือหนึ่งคนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวขโมยเราจะใช้พื้นที่แค่เดินผ่านเรือเพื่อให้ลูกค้าไปนั่งเรืออีกลำนึง
ปกตินี่เรือจะมาจอดเทียบนี้ประจำป่ะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีอ๋อมีวันนั้นครั้งแรก
วันนั้นวันเดียวค่ะวัน
วันเดียวใช่ไหมเขามาขอ
ใช่ค่ะ เขามาขอเทียบ
เขา มาเทียบเพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะมาเล่นกิจกรรม
เขาจะให้ลูกค้าดำน้ำบน
ของเรา
เพราะ
เรือเราใช่
เราจะมี SUP board หรือกิจกรรมให้
อ๋อ
อ่า
ลูกค้าเล่นแต่เขาว่าเป็นเรือธรรมดาที่รับลูกค้าตกปลาเสร็จลูกค้าอยากมาเล่นดำน้ำก็แวะมาดำน้ำต่อเขาก็เลยมาขอเราเทียบเราก็ให้เทียบ
ใช่
แล้วเหตุการณ์ ที่จริงๆที่ทำให้มีการโต้เถียงตามในคลิปเนี่ยมันเกิดจากเริ่มจากอะไร
ที่ว่าเนี่ยว่าเราจะขโมยนี่แหละแล้วลูกค้าเขาว่าใส่ชูชีพหนูพาแขกข้ามไปใช่ไหมแล้วเขามาดำน้ำแล้วก็ใส่ชูชีพเรือหนูไปที่เรือเขาหนูก็บอกว่าขอถอดชูชีพได้ไหมเพราะว่าของคุณกับของฉันน่ะมันคนละเจ้าของกันฉันขอถอดชูชีพได้ไหม หนูก็พูดแค่เนี้ยเขาบอก
หมายถึงว่าเขาใส่ชูชีพของเรือเขาอ๋อ
ใช่เขาใส่ชูชีพของเรือเราแล้วเขาข้ามไปเรือเขาแล้วก็หนูเลยบอกว่าขอชูชีพหนูพูดเป็นภาษาจีนนะหนูก็บอกว่าขอชูชีพได้ไหมเพราะว่าของคุณกับของฉัน
เราอ๋อ อ๋อ อ๋อ ชื่อ คนละอ่า
มันคนละเจ้าของกันเพราะเรือคุณจะถอยไปแล้ว เขาก็บอกว่าเขาถึงมาใส่หนูเลยมึงมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับแขกกูมึงมีอะไรมึงมาคุยกับกู มึงไม่สมควรที่จะพูดเขาด่าหนูสองคนเลยนะหนูก็บอกพี่แล้วพี่เป็นอะไรเนี่ย เขาก็พูดพูดพูดหนูบอกว่าแล้วพี่จะเอายังไงแล้วพี่สมควรพูดไหมพูดกับลูกค้าไหมว่าพวกเราจะไปขโมยของคุณพูดได้ยังไงแล้วคุณพูดแบบนี้แล้วลูกค้าเราถ้าลูกค้าเราฟังรู้เรื่องอ่ะเขาจะคิดยังไงเขาจะคิดว่าเราเป็นขโมยเหรอหนูพูดถูกไหมหนูก็เลยขึ้นเลย
ตอนที่พูดกับแขกของเขาอะที่เรื่องชูชีพของเราอะเราพูดด้วยตามปกติไม่ได้มี
อ่าฮะ ปกติหนูบอกว่า แต่หนูจะพูดภาษาจีนก็ไม่ได้อีก
ก่อนหน้าที่เขาจะอัดคลิปเนี่ยเขามี
อ่า
ฝ่ายตรงข้ามของเขาเนี่ยสองคนที่โต้เถียงกันมาก่อน
อ่า
แล้วเขาเพิ่งจะมาอัดคลิปภายหลังเพราะก่อนหน้านี้
อ่าใช่
โต้เถียงเรื่องอะไรอะ
เรื่องเสื้อชูชีพ
เรื่องชูชีพ
อ๋อชูชีพอ๋อ
เรื่องชูชีพเสร็จเรื่องชูชีพเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเรื่องไอ้การของหายการขโมยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องชี้แจงเลยว่าพนักงานของทางเราเนี่ยก็ต้องป้องกันของเราไว้ก่อนเพราะเราก็มีลูกค้าบนเรือดำน้ำที่เราบริการของลูกค้าเราอยู่แล้วและเดิมทีเราทำมาตลอดระยะเวลาเกือบ20
ใช่เรื่องชูชีพ ใช่
ปีเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้